เด็กๆสังเกตดีๆดิข้างบนของเราอ่ะเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่า โอ้โหนี่เห็นไหมมีปลาฉลามอยู่ตรงนั้นเห็นไหมพอสนั่นไงนี่ไงตัวนี้มาแล้ว อ้าวงงแล้วนะครับงงแล้ว งงเป้างงเป้า นี่ไงนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้อะครับเพื่อนๆ โอ้ยตายแล้วพอโดนไดโนเสาร์กัดแล้วอะ ระวังอันตรายห้ามเข้าปากไดโนเสาร์อุ้ยเพราะว่ามันจะกัดคอเราหักนะครับ
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พวกเรามาเที่ยวไดโนเสาร์เขาค้อกันอีกแล้วนี่เป็นครั้งที่4แล้วนะครับนั่นไงทางเข้าอยู่ตรงนั้นพี่โฟกปะเราเข้าไปข้างในกันเลย นี่พวกเรากำลังจะเข้าไปในป่าของไดโนเสาร์แล้วครับเพื่อนๆพี่พอสเอาตั๋วไปให้พี่เขาได้เลยนะครับไปของพี่เฟียสอันนี้ ไปเลยไปเลย เด็กๆเราเข้ามาแล้วเราเจอตัวอะไรเพียบเลยครับเหมือนอียิปต์เลยไหมพี่เฟียสเหมือนเป้าโอ้โห มีโมอายเต็มเลยเพื่อนๆเร็วๆๆรีบเข้าไปข้างในกันไหนไดโนเสาร์อ่ะโอ้โหนี่ใช่ไหมไดโนเสาร์ตัวแรกที่เราเจอสวัสดีครับพี่ไดโนเสาร์พวกเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะ นี่พี่โฟกนี่คือตัวอะไรอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะสวัสดีครับพวกเราด้วยอ่ะสวัสดีครับ ป้าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า วู้พี่โฟกดูนั่นสิเราจะเข้าไปในอุโมงค์ของอียิปต์กันแล้วนะครับ
มานะ
มันมืดๆน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นมันไม่มีคนตอนนั้นมันมีคนไง
วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยพี่โฟกโชคดีนะเนี่ยป้าเข้าไปข้างในกันเถอะเว้ย เป็นอะไรอะพี่โฟก ไม่ต้องกลัวนะครับบริเวณรอบๆของเราอ่ะก็จะมีศิลปะของชาวอียิปต์เยอะมากเลยนะ เฮ้ยดูดิดูดิเห็นไหมมีลายอักษรของอียิปต์ด้วยนี่เป็นลายอักษรงูอะพี่โฟก
อันนี้ตา
<laughs> ใช่ อ้าวเราเข้าไปข้างในแล้วนะครับเฮ้ยตัวอะไรอะข้างในอะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
ตัวสาว
ไหนไดโนเสาร์โอ้ มีกระดูกไดโนเสาร์ด้วยเพื่อนๆโอ้โหตัวใหญ่มากนี่น่าจะเป็นทีเล็กใช่เปล่า พี่โฟกจะกลัวอะไรอะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอะ นี่คือราชาแห่งมหาสมุทรนะครับเขาเป็นกัปตันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห กัปตันปลาหมึกนะครับนี่ดูกล้ามเขาดิ แหลมมากเลยอะ <laughs> อะไรนะ
ตัดมือ
ใครพี่พอเจอเลย
มาข้างหลังมา
อะไรอ่ะ
โนเสาร์
โอ้ ไดโนเสาร์มองมาหาหมาหมาเหรอเฟียส
มีไดโนเสาร์เยอะเลยนะ
ไหนไหนตรงไหนอีกนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ก็ใช่อ๋ออันนี้ทีเล็กซ์นะครับแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
เนี่ย จีเล็ก
อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์ นี่เป็นไข่ไดโนเสาร์พี่โฟเห็นไหมเนี่ยมันมีตัวอ่อนอยู่ข้างในมันด้วยอ่ะ
มา
อะไรหรอ
พี่โบเกียวมันตก
โอ้โหนี่อะไรพี่โฟกเฮ้ยนี่ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันครับนี่พันธุ์อะไรอะครับ
ไทย
ไทรเซราทอปนะครับโอ้โหตัวนี้จะมีเขาตรงนี้ด้านหน้านะครับเทมากไปไปดูข้างในกันต่อหุยแล้วนี่ก็คือราชาอียิปต์ใช่หรือเปล่า ข้างในจะต้องมีราชาอียิปต์เยอะแน่ๆเลยเพื่อนๆตอนนี้พวกเราก็จะเข้าอนูบิสกับอควาเรียมแล้วนะครับนี่เราเข้ามาแล้วนะครับมันมืดนิดนึงนะ โอ้เราจะเจอตัวเลยอุ้ย
ฉลามทะเลทราย
ว้า ว มีปลาฉลามด้วยอะ
ครับไปซื้อไอติมส้มมาให้พอหน่อย
โอ้โหนี่เห็นไหมมีปลาฉลามอยู่ตรงนั้นเห็นไหมพอสนั่นไงนี่ไงตัวนี้มาแล้ว ว้าวแล้วเขาก็มีศิลปะอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหมเหมือนปลากระเบนเลยอะ พอสวยเป้า โอ้ ไปไปข้างในกันดีกว่า เด็กๆสังเกตดีๆดิข้างบนของเราอะเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่า แสดงว่าตอนนี้เราต้องอยู่ในท้องไดโนเสาร์แน่ๆเลยใช่เปล่า อ๋อเมื่อกี้เราเข้าปากไดโนเสาร์มานี่คือน่าจะเป็นท้องไดโนเสาร์นะ ไงพี่โฟกออกมาเห็นกระดูกไดโนเสาร์อยู่ในน้ำมาเห็นเปล่า พี่พอเจออะไรเหรอครับ
ตัวยักษ์
ไหนเฮ้ยนั่นมันยักษ์นี่นะเขากำลังจ้องมาทางเราอะเร็วๆเด็กๆเร็วๆเร็วๆรีบหนีมาเร็ว
วะ ไม่น่ากลัว ไปไหนโอ้เสา
ว้าวนี่เรามาเจอ
เอา
ดงไดโนเสาร์เพียบเลย
ป้าไปทางนี้ก็ไปทางนี้
<laughs> มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยพี่เฟียสมีหลายพันธุ์เลยนะ นี่น่าจะครบทุกสายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย นี่ดูตัวนั้นตัวนั้นบินได้ด้วยเพื่อนๆเห็นเป้า
จะตัว
พี่เฟียสชอบตัวไหน
ตัวขี้
โอ้ตัวนี้เหมือนจระเข้เลยอะ
มันกัดขาคนอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวเฮ้ยตัวนี้แปลกมากเลยอะพันธุ์เนี้ยเหมือนปลาวาฬเลยไหม
จะอยากเอานี้อ่ะ
หรอนี่ไงนี่ไงเจ้าตัวคอยาวป๋าเด็กๆเราไปดูข้างนอกกัน
ตัวนี้ก็จะตัวเจ้าอันนี้อันมันกินเห็ดด้วย
พี่พอตอนนี้พวกเรากำลังจะออกมาจากอควาเรียมนะครับเราจะเจอตัวอะไรกันอีกนะ ดูดิเพื่อนๆมาเจออียิปต์ด้วยนี่เขากำลังเฝ้าประตูอยู่นะครับเห็นไหมโอ้โหดูดิบริเวณรอบตึกนะครับเขามียันด้วยนะเห็นไหมมีลายตัวอักษรอียิปต์เพียบเลยเอ๊ไหนอะทางเข้าไปเมืองอียิปต์อะครับทางไหนพี่เฟียส ทางนี้เหรอโอ้โหดูดิกำแพงเขาตกแต่งสวยมากครับเพื่อนๆ
นะครับอยากลองเข้าดูอันนี้
นั่นไงนั่นไงหมาเจอแล้วนี่ไงนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้อะครับเพื่อนๆโอ้โห
ที่นี่มีการแสดงด้วยนะครับ
อ๋อ พี่พอสเคยมาแล้วรอบนึงแล้วพอสก็ได้ดูการแสดงด้วยใช่ไหมครับแล้วเขาก็เต้นกันสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ พ่อก็จับมือเขาด้วย
อ๋อพอได้จับมือพี่เขาด้วยใช่ป่ะ
แล้วมีบับเบิ้ลบีด้วย
นี่ตัวนั้นเห็นไหมมันเฝ้าปราสาทนะครับ 3ตัวเลยอะ
ไม่มีแล้ว หายไปแล้ว
พี่โฟกดูสินี่เป็นราชาอียิปต์ครับเขากำลังช่วยเหลือราชาอียิปต์ เขาปั๊มหัวใจให้กันหรือเปล่านะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ทำไมเขาถืออันนี้ไว้อยู่
ก็เขามาเฝ้าปราสาทให้ราชาอียิปต์ไงครับอาณาจักรฟาโรห์ไงครับ
ใช่เหรอ
เอาตอนนี้เด็กๆกำลังจะเข้าเขาวงกตกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆไปกันเลย อ้าวเราเข้ามาเราเจอตัวแรกเลยนะคะ <laughs> เราเจออะไรเนี่ยเฮ้ย
ช่วยด้วยมามา
พอสเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่วยด้วยคนโดนกัดอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้วพอโดนไดโนเสาร์กัดแล้วอะ
เนี่ย
ไหนเขาบอกว่ายังไงอะ
เนี่ยค่ะ
ระวังอันตรายห้ามเข้าปากไดโนเสาร์อุ้ยเพราะว่ามันจะกัดคอเราหักนะครับพี่พอสออกมาเหอะมามากลัว เพื่อนๆครับตอนนี้พี่หัวหอมก็กำลังจะเข้าเขาวงกตกับพี่ๆนะพี่หัวหอมพร้อมยังไปพี่พอสพี่เฟียสเราเข้าเขาวงกตกันเลยนะ นี่เข้ามาแล้วนะ
โอ้ มามาทางนี้
เฮ้ ยทางมันงงๆอ่ะ
โอ้ มาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
หายหาย
เฮ้ยทางนี้มาเจอไดโนเสาร์เลยพี่พอสไม่เอาผิดทาง
มาเราเจอเราด้วยอ่ะ
เอ้าเราเจอเราเอง เร็วเอาไงดีตอนนี้พี่พอสพี่เฟียสจะหาทางออกได้ไหมนะ
ไปทางนี้
โอ้โหมีน้องพอสน้องเฟียสน้องโฟกหลายคนเลยอะดูดิงงสับสนไปหมดแล้ว
โอ้ มาเร็ว
อ้าวงงแล้วนะครับงงแล้ว งงเป้า
มา
เฮ้ย
ว้าย
ระวังชนกำแพงนะครับเด็กๆเอาโอ้ยเจอพอสอีกแล้วเฮ้ยเจอยัง
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่พอจะไป
หา เอาหาทางออกได้ไหมนะ งงไหมคะ
ไปขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้อพี่หอมงงเปล่าพี่หอมก็งงเหมือนกัน
มาขวาร้ายซ้ายดี มันมีซ้ายกับขวา
เอา
มันมีซ้ายกับขวา
ไป
มาทางนี้แล้วกัน เอาตัน
เอาทางตัน <laughs> ไม่ผิดทาง
มาไป
ไปเลย พี่หอมตามพี่โพกมานะ
ไม่
เจอยังโอ้ยทางนี้ก็ตันเหมือนกันนะครับ ไอ้พอดเฟียสรอมาด้วยหน่อมาจะหลงทางนะ
ไป
เอาชน <laughs> ชนกำแพงแล้วอ่ะเย้ตอนนี้พวกเราได้ทางออกมาแล้วนะครับ นี่เราเจอตัวอ่อนของไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหมตัวเนี้ยมันกำลังฟักไข่อยู่เห็นไหม ตัวเนี้ยเป็นตัวอ่อนของไดโนเสาร์เลยนะพี่พอส โหตัวใหญ่มากเลยอะโอ้โหเหมือนค้างคาวเลยพี่เฟียสพี่เฟียสทำท่าเหมือนค้างคาวเลยอะ <laughs> เจ๋งมากไป อ้าวต่อไปเราจะหาทางออกจากที่นี่อีกนะเอ๊ะมันจะเป็นทางวนเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ ไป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 
จบ
อ้าวเห็นแสงสว่างแล้วเย้ อุ้ยเราเจอตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไข่กระแตก
โอ้ยไข่ไดโนเสาร์ตัวนี้มันกำลังจะฟักแล้วใช่ไหมเฟียสดูดิมันมีรอยร้าวตรงนั้นนะเห็นเปล่า
มันไม่ต้องแตก
ใช่มันกำลังจะแตกแล้วนะ
ป้าคะเมื่อก่อนมันดุกดิกได้
อะไรอ่ะพี่พอสเจอตัวอะไรหรอ
เมื่อก่อนมันดุกดิกได้
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันดุกดิกแล้วได้ไงเฮ้ยพวกเราเจอหัวไดโนเสาร์โผล่มาจากตรงนี้เห็นเปล่า เฮ้ย ว้าว มาว่ามันน่าสงสารนะพี่โฟล์คตัวเนี้ยหัวมันติดกำแพงมันหาทางออกไม่ได้เลยอะโอ้ยพวกเราต้องไปช่วยมันเอาออกหรือเปล่านะ
ไม่รีบหนีแล้วนะ
โอ้ยจะหนีได้หรอแต่มาว่ามันน่าจะติดตรงนี้ตลอดไปเลยนะพี่ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนั้นนะเดี๋ยวพวกเราจะไปช่วยนะ